สวัสดีครับ ผมเฉลิมพงษ์หานมนตรีครับ เป็นข้าราชการบำนาญครับ มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการอสสม เพื่อให้เด็กที่ยังด้อยโอกาสทางการศึกษา ได้รับการศึกษาให้มีคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้นครับผม
อาตมาก็เป็นพระอธิการเพิ่มพูนเตชะตโม หรือว่าหานจำปา เป็นครูสอนศีลธรรมอยู่ที่โรงเรียนโคกสูง โรงเรียนโคกสูงสหรัฐบำรุงนะอาตมาก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้มีส่วนร่วมที่มามีโครงการอสสมนะก็ดีใจบอกเลยก็ว่าดีใจ ที่แรกก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เข้ามาในส่วนนี้นะยังมีความรู้สึกว่าชื่นชมปีติยินดีเหมือนกัน ที่จะได้มีส่วนร่วมบอกแนะแนวทางสอนให้เด็กได้รู้และได้ศึกษานะเกี่ยวกับกิจการงานต่างๆ ทางสังคมหรือว่าทางพุทธศาสนาแล้วก็ทางโรงเรียนด้วยนี่ก็อาตมาก็รู้สึกว่าภูมิใจมากนะนี่ก็ไม่มีอะไรมากก็รู้สึกยินดีปลาบปลื้มเหมือนกันอขอแค่นี้ก็แล้วกัน
ครับสวัสดีครับ ผมนายปิยพันธ์ชัยเสนานะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสูงสหราชบำรุงนะครับ ในโครงการอสสม หรืออาสาสมัครในการศึกษาในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นสะพานหนึ่งที่จะทำให้เด็กมีพฤติกรรมทำให้เด็กมีการศึกษาที่สูงขึ้นต่อไปอนาคต